โอ้ย
<laughs>
อันนี้
ฟินอร่อยไม่คาวเลย
อุ้ยอร่อยมากไม่มีกลิ่นแบบ
ใช่ ระวังนะครับเขาไม่ได้กลิ่นไม่รับรสนะ
<laughs>
แดกป่ะล่ะ
ตกลงแดกไหมล่ะ
นี่คือรายการ challenge ทำอาหาร feel ชวนเพื่อนมาบ้านเนรมิตแต่ละจานโดยบกรายการข่าวและคนดัง เพราะถึงแม้ไม่ใช่เชฟ เราก็ทำอาหารได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการชิม
มาแล้วครับ ครัวสามสีกับ EP นี้เชฟขอชิมนะครับ ยังอยู่กับเชฟแบงค์จากภัตตาคารเจียทงเฮงจังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมโหวันนี้เป็นไงเชฟละลานตาไหมทั้งหมดทั้งมวล
ครับ แสบไส้เลยครับแค่เห็นก็แสบไส้กันเลย
บอกเลยว่าสุดแล้วดูชื่อร้านสุดยิ่งกว่า
ครับ แดกป่ะล่ะแดกป่ะล่ะ
พูดก่อนนะ
แดกไม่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 อันนี้คือถามว่าจะกินหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเรารอแดกกันด้วยกันนะฮะ
ฮะ แดก แดกไปด้วยกันเลยกับแดกป่ะล่ะนี่คือชื่อร้านนะเราไม่ได้หยาบคายนะนี่คือชื่อร้านของเขา
ครับ ครับ
แล้วคุณดูหน้าตาอาหารแต่ละอย่าง คือดูอย่างนี้ไม่รู้เลยนะว่าจุดเริ่มต้นเขามาจากการขายตามตลาดนัด
เอาจริงเหรอ
แล้วทำยังไงถึงพัฒนาได้โอ้โห มาถึงขั้นนี้ได้จนถึงวันนี้ประมาณ
ครับ
4 ปีแล้วครับ เจ้าของร้านคุณตาต้าจากร้านแดกป่ะล่ะ
หิวละ
เชิญครับสวัสดีครับ
เหมือนโดนด่าไงไม่รู้อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยแม่ค้าแซ่บอะ
แม่ค้าแซ่บจริง
แม่ค้าแซ่บมาก
นะฮะ แล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมต้องขายดีมากที่ตลาดนัดนะฮะจะบอกว่าการเปิดร้านอาหารไม่ใช่ว่าใครๆก็ทำได้นะอันนี้คือสูตรของเขาเองแล้วก็บอกว่าคนคนนี้เนี่ยกระบวนการทุกขั้นตอนลงมือเองหมดเลย
ถูก
ค่ะ
ไม่ไว้ใจลูกน้องครับ
ทำอะไรเองบ้าง
ก็ตั้งแต่ดองไข่นะคะน้ำดองน้ำจิ้มน้ำปลาร้า
ทั้ง
ครับ
นะคะมะนาวก็คั้นสดๆนะคะทำ
ฮะ
อืม
ทุกอย่างเลยล้างจานเก็บโต๊ะช่วยลูกน้องทุกอย่าง
<laughs> Everything เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ต้องล้างจาน เก็บโต๊ะด้วย
ทุกอย่างค่ะต้องช่วยกัน
เมื่อกี้เกริ่นไปว่าร้านน่ะเริ่มต้นมาจากการขายตลาดนัดเป็นอย่างนั้น
ครับ
ใช่ค่ะจริงค่ะก็หัดขายตลาดนัดก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้าเราขายเนี่ยแล้วเราจะแบบขายดีไหม
จริงๆ
ครับ
เป็นยังไงก็เลยลองคิดสูตรขึ้นมาค่ะ
ฮะ
อืม
เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานพวกเนี้ยอยู่แล้วตอนแรกขายเป็นทะเลดองก่อนนะคะมีแค่
ครับ อ๋
ครับ
ทะเลดองอย่างเดียวจะเป็นพวกกุ้งดองซีอิ๊วญี่ปุ่น
ออันนี้คืออย่างแรกเลย
หุย
ปูม้าดองน้ำปลากวนอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ไข่ดองเนี่ยตั้งแต่ขายตลาดนัดเลย
อืม ครับ
อ๋อคือทำเองตั้งแต่ตอนขาย
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ตลาดนัดเลยไม่ใช่ว่าเอ้ยกูขายตลาดนัดกูก็ไปซื้อ
<laughs>
ห้างมาใช้ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ปกติแล้วอ่ะคนที่เขาขายตามตลาดส่วนใหญ่ก็จะซื้อง่ายๆคือซื้อสำเร็จรูปมาใช้อย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าการที่ใส่ใจทุกขั้นตอนอย่างเช่นการดองไข่เองอย่างเงี้ยครับเราจะสามารถใส่อะไรที่สนุกสนุกลงไปได้เยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเทศหรือรสชาติต่างๆนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สามารถแบบมา pairing กับอาหารจานโปรดของเราได้เลยครับผม
แต่ที่นำมาก็คือละลานตามากแล้วแนะนำกันหน่อยครับว่าเอาอะไรมาโชว์กับครัวสามสีบ้างวันนี้
ครับ
อันนี้วันนี้ก็จะเป็นเป็นกุ้งดองซีอิ๊วญี่ปุ่นเป็นข้าวเซตญี่ปุ่นนะคะอันนี้เซตละ159บาท
คือการเสิร์ฟก็จะมาเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้อย่างนี้เลยเนาะ
เฮ้ยเหมือนแบบเข้าร้านญี่ปุ่นแล้วมีแบบเป็นเบน
ครับ
<laughs>
โตะอะไรอย่างนี้กิน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะแล้ว
มีทิชชู่เปียกด้วยนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
สาหร่าย <laughs> เป็นเซตไข่ดองน้ำปลากวนค่ะแล้ว
ครับ
ซึ่งเป็นสูตรของทางร้าน
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเซตแซลมอนดองซีอิ๊วญี่ปุ่น
ครับผม เชฟไม่ปิดโทรศัพท์เหรอคะเชฟ
สุมาเตอร์ครับ
<laughs>
แล้วก็เมนูที่น้องกำลังเพิ่งคลอดรายการนี้เลยนะคะ
ครับ
ครับ
นี่เลยเป็น ข้าวเซต
อาหารว่าง
แซลมอนไม่ใช่ค่ะ <laughs> ยังไม่ได้ทำ
ซึ่งว่าง ซึ่งว่างซึ่งไม่มีอะไรกิน
อ๋อนึกว่าอาหารว่าง
อันนี้เป็นลาบแซลมอนค่ะ
แบบอ๋อเพิ่งเกิดเลยเมนูใหม่เลยอ๋อไม่มีอะไรเลยเมนูใหม่
หมดนี้เป็นอาหารหลักไงนี่อาหารว่าง
ซึ่งเดี๋ยวทำโชว์
ซึ่งเดี๋ยวทำ
ใช่ค่ะ
เป็นลาบนี่นะ
เป็นลาบค่ะแล้วก็ทานกับข้าวญี่ปุ่นแล้วก็เป็นสาหร่ายอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ความแบบ
ครับ อื ม
ญี่ปุ่นผสมแบบอีสานนิดๆแบบนั้นนะอยา
อ่า
เอ้ยอยากลอง
กได้ให้เป็นแบบนั้น
มีความฟิวชั่นมีความฟิวชั่น
นะเฮ้ย
ใช่
เริ่มสนุกแล้วอ่ะ
อันนี้ก็มาแบบเป็นแยกเป็นเซตเดี่ยวมาก็เลยก็มี
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นเซตละ100 บาทนะคะ
ครับ
จากก็จะมีเซตแซลมอนดองซีอิ๊วญี่ปุ่นกุ้งดองนะคะแล้วก็มีน้ำปลากวนด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นปูอย่างนี้ก็จะเป็นใช้ปูม้านะคะถ้าวันไหนน้องแบบมีไข่ก็จะเป็นแบบตัวเมียตัวผู้แล้วแต่วันค่ะ
ครับ อืม อื
อันนี้ก็100 บาทนะคะ
ม
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า
ค่ะ
ครับ
present จากเมนูไหนก่อน
อ่ะ
งั้นเป็นยำไข่ดองไหมคะ
อัน
ยำไข่ดองได้ครับ
เดี๋ยวหนู
นี้คุณตาต้ารู้ใช่ไหมว่าถ้ามารายการนี้ถ้าเชฟบอกว่าอันนี้ไม่ได้
รู้ค่ะเพราะไปดู
ไม่อร่อย เขาพูด
<laughs> เพราะว่าอยากมาให้เชฟติชมค่ะเพราะว่าร้านเราจะได้พัฒนาไปอีกเรื่อย
ขอบคุณครับ
ตีเก่งนะเขาตีเก่งมากเลยนะ
ยินดีเลยครับ
ๆอย่าติเยอะ
เขาตีเก่งมาก
ชมเก่งกว่าชมเก่งกว่าครับ
นะคะ อย่าติเยอะนะคะ
แต่เราไม่ได้ชมแบบยกยอเนาะเราก็พูดตามความเป็นจริงใช่
พูดตามความจริงดังนั้นก็คือถ้าร้านไหนที่รายการของเราเลือกมารีวิว
ครับ
เชื่อได้เลยว่าร้านนั้นอ่ะอร่อยจริงดีจริงอ่ะเริ่มจากอะไรฮะนำเสนอแซลมอนยำ
ใช่ อ่ะ ยำแซลมอนนะฮะ
นี่เป็นยำแซลมอนปลาร้านะคะ
แซลมอนยำแซลมอน
เราจะต้องทานโดยการคลุกด้วยกันหรือว่า
ค่ะคลุกเลยค่ะต้องคลุกกับผักด้วย
รบกวนขอซ่อมหน่อยนะ เพราะเมื่อกี้อย่างที่บอกอะชิมไข่เปล่าๆมันขาดความหวานไปใช่ไหมครับแต่ว่า
ขอหน่อย
เมื่อเอามารวมกับเนื้อสัตว์รวมกับผักแล้วผักกับเนื้อสัตว์ก็จะมีความหวานในตัวเองตรงนี้ครับมันช่วยในเรื่องความหวานที่มันขาดหายไปได้เต็มที่เลย
อ่ะฮะ อุ้ยแล้วไข่เขาแบบ ไข่คือหนึบมากดูดิ
<laughs> ชอบเล่นไข่เหรอครับ การชิมไข่เปล่าๆเนี่ยครับมันรู้สึกว่าขาดความหวานไปหน่อยนึงแต่ว่าเวลาพอกินรวมกับเนื้อสัตว์แล้วอ่ะมันลงเห็นไหมใช่ไหม เมื่อกี้ตาโตเกือบเท่าไข่ห่านเลยนะครับเมื่อกี้
อืม
ใช่ไหม
อืม
ลองกินไข่เปล่าๆดิกินไข่เปล่าๆแล้วมันขาดความหวานมานิดนึงแต่เมื่อเวลารวมกินกับเนื้อสัตว์กับผักอะความหวานมันลงตัวเลยเพราะว่าวัตถุดิบมันมีความหวานอยู่แล้วในตัว
คือเราอ่ะ
ครับ
เป็นคนแอนตี้ยำอะไรแบบนี้มาระดับหนึ่งเพราะว่าเราเคยไปกินแล้วรู้สึกว่าโหมันแล้วมันหวานแบบหวานโดดไปเลยอ่ะแต่นี่คือไม่นะ
ครับ มันไม่ได้มันไม่ฟิลเลย ครับ แต่นี้มันกลมกล่อมเมื่อเวลามารวมกับตัวเนื้อสัตว์แล้วมันพอดีมากเลย
สายย่อ
เอาสายย่อนะสายย่อ
สายย่อแล้วหนึ่งเฮ้ยดีมากเมนูนี้คือแบบ10 10 10เลย
ต่อครับเมนูที่สองครับ
เอานำเหนือนะครับวิธีการกิน
ครับผม
หนูขออนุญาตนะคะตะเกียบ
ตะเกียบ
ดูแบบเหมือนมี activity ในการกินคือไม่ใช่แบบ
เนอะสนุกนะ
นั่ง นั่งแบบนั่งรอเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีแบบใครชอบข้าวเยอะข้าวน้อยก็ตามเต็มที่เลย
อ่าฮะ กุ้งดอง
ต้องบอกว่ามันเป็นน้ำดองที่เขาปรุงมาอย่างดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นรสชาติเนี่ยรู้เลยว่าสม่ำเสมอในทุกๆจานและทุกๆวันที่ลูกค้าไปทานนะฮะเพราะว่าเข้าใจว่าน้ำดองก็เป็นสูตรฉบับตายตัว
อยากทำ
อย่างเมนูนี้ก็ราดน้ำดองตัวเดียวกัน
ครับ
อีกเมนูนึงก็ราดน้ำดองตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นทุกเมนูก็จะแตกต่างกันด้วยเนื้อสัตว์
ฮะ มันไม่หวานเราชอบที่มันไม่หวาน
มันไม่หวานโดด
อืมคือเขาขายกันเยอะไอ้แบบเนี้ย
ครับ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่มันหวานไปเลยเนาะ
แต่มันลงตัวด้วยระดับความเค็มที่มันมีความหวานมาหนุนท้ายแบบนิดเดียวอะเวลาทานรวมกันแล้วมันละมุนไปกันหมด
อืม ถูกถูกดีมากดีมาก
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ต่อครับเมนูต่อไปครับ
ก็จะมีตำกุ้งสดไหลบัวนะคะ
อ่าไปทางโน้นเลยเชฟ
ตำกุ้งสดไหลบัวตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อ๋อที่ร้านก็คือมียำด้วยมีตำด้วย
ใช่ค่ะมีตำมีโอมีหลายอย่างเลยค่ะ
นอกจากไข่แล้วมีอะไรที่แบบขายดีอีกบ้างที่ร้าน
ก็จะเป็นเซตนี้เลยค่ะจะต้องมีทุกโต๊ะเลยค่ะโต๊ะละ1เซต2เซต3เซตราคาแรง
อันนี้ขายอยู่เท่าไหร่อะครับ
159 บาทค่ะ
ถูกมาก
ถูก
แถมทั้งไข่แล้วก็สาหร่ายข้าวญี่ปุ่นแท้ด้วยนะคะ
ถูกมาก จะบอกว่ามันไล่เรียง step มาเนาะจานนี้มันก็จะนิ่มๆพอขยับมาเป็นจานนี้ครับมันได้ความกรอบนิดนึงของสาหร่ายและข้าวหมายถึง
อืม
texture นะฮะ กินไปแล้วก็จะได้ความหนึบๆของไข่เค็มนิดนึง แล้วลงตัวกันมากเลยพอขยับมาชิมจานนี้ครับจานนี้สำหรับผมอะเมื่อกินจานนี้จานนี้แล้วมาต่อด้วยจานนี้แล้วมันดูเซ็กซี่มากเลยมันมี texture กรุบๆที่เป็นไหลบัวนะฮะแล้วก็มีตัวเนื้อสัตว์ซึ่งเป็นกุ้งด้วยรสชาติที่ถูกมาอยู่ในน้ำยำอยู่แล้วแหละแต่ทีนี้เวลามันกัดเข้าไปอะครับมันจะได้ทั้งนุ่มกรอบในคำคำเดียวกันนอกจากนั้นอะมันยังได้ความจี๊ดจ๊าดของตัวน้ำยำอะครับทำให้ต่อมรับรสบริเวณ
อืม อืม
ตรงนี้มันทำงานเวลากัดเข้าไปอีกอะครับผมชอบแบบการที่เขาใส่ผักชีฝรั่งลงมามากเลยอะเวลาหายใจออกครับก็จะได้กลิ่นหอมขึ้นมาอีกกลิ่นนึง
ว่าย่อรอบที่สอง
ย่อตลอดเลย
น้ำปลาร้านี่
มันทุกอย่างมันลงตัวไปหมด
ต้มแล้วปรุงเองไหมครับ
ใช่ค่ะตอนแรกอะหนูก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยต้องมีกลิ่นปลาร้าเยอะๆแต่จริงๆแล้วลูกค้าอะเขาชอบแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ
อืม
เขาติดแบบนี้แบบเอ้ยแบบถ้ามีปลาร้าไม่กินเลยนะ
อืม
บางครั้งเราลืมค่ะเรายำเยอะอย่างเงี้ยใส่ปลาร้าไปแล้วหุยน้องอร่อยมากเลยอะบอกอ๋อคุณลูกค้าค่ะอันนี้ใส่ปลาร้านะคะอะไรเงี้ย
ไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะเขาเลยบอกว่าเขา
ครับ
เออ
ชอบในที่แบบไม่มีกลิ่นนะคะ
จะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าวัตถุดิบตัวไหนที่มันจะมีแบบ pain point อย่างเช่นแบบปลาร้าจะต้องมีกลิ่นเหม็น
อืม
หรือว่าอะไรต่างๆที่มันจะต้องมีกลิ่นแรงในการทำอาหารนะครับถ้าเจอแบบนั้นพยายามหาวิธีดับกลิ่นตรงนั้นไปแล้วอาหารเมนูที่คุณกินไม่ได้เลยอ่ะคุณจะกลับมากินได้และอร่อยมากเหมือนอย่างเช่นจานนี้นะครับ
อ่า อืม สุดอันนี้คือหรูเลยนะ
อันนี้คือชาววัง
นี่คือชาววังตำปลาร้าชาววังนี่ดีกว่า เราอยากรู้ปูเพราะว่าเมนูปูดองเนี่ยทำยากมากนะ
ตรงนี้
น้องจะมีไข่เป็นบางวันนะคะเพราะว่าบางวันเขาจะมีตัวผู้แล้วแต่เราจะไปจ่ายตลาดอะค่ะ
อ่าฮะ
ครับ
วันไหนมีตัวผู้คือได้ตัวผู้
ครับ
ถ้าตัวผู้จะมีความแน่นกว่าแต่จะไม่มีไข่
ครับ ครับ
อืม
ถ้าตัวเมียจะมีความนุ่มกว่าแต่จะมีไข่
ครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือ100 บาทค่ะ
100 บาท
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนซูมเข้าไป <laughs> ดีๆนะฮะคุณผู้ชม100 บาทครับได้ทั้งถาดนี้เลย
ขายเอาสังคม
นะครับใครเอาแบบเวลาว่างอะไรเงี้ยไม่อยากนั่งพับเพียบที่บ้านก็เลยเอามาทำตรงนี้แทน
เราก็รู้สึกว่า จับต้องง่ายๆอะค่ะแบบว่าเอาใช้ปูม้าแล้วกัน100ถ้าเราไปใช้ปูแบบที่เป็นไข่ใหญ่ๆต้องแบบ
ครับ
อืม
200-300ขึ้นหนูมองว่ามันจับต้องยากค่ะ
ครับ
อืม
ก็เลยอ่ะแบบนี้แหละ
อ่ะ
นะฮะอ่ะลองชิมดู
คุณภาพเกินร้อยหรือเปล่าคุณลองดู
ชิมดูนะครับ อันนี้ชอบสำหรับคนที่ชอบกินปูม้ามากๆเนี่ยอันนี้ตอบโจทย์เลยครับตัวน้ำผมเชื่อได้ว่าหาทานได้ยากเนาะเพราะว่าเป็นน้ำสูตรที่นี่เองที่มันจะมีกลิ่นอายของความเป็นไทยฟิวชั่นกับความเป็นญี่ปุ่น
แล้วกัน เราชอบกินกระเทียม เราบีบ
ค่ะ
ออกมานะครับ
เราต้องกินแบบมุมมามนะให้ช้อน
กินแบบไม่ห่วงภาพลักษณ์ใช่ไหมครับ
ใช่เรากินแบบ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตกินแบบดูดนะฮะ
อุ้ย โอ้ย
<laughs>
อันนี้
ฟินอร่อยไม่คาวเลย
อุ้ยอร่อยมากไม่มีกลิ่นแบบ
ใช่ ระวังนะครับเขาไม่ได้กลิ่นไม่รับรสนะ
<laughs> ไม่มีกลิ่นเน่า
อ๋อโอเคโอเคครับ
ไม่ได้เป็นโควิด
อันนี้อร่อยเลย
อร่อย
ขอบคุณค่ะ
อืม
จะพูดว่าอันนี้ไม่ได้เพราะตั้งแต่ชิมมาคืออร่อยหมด
ใช่อร่อยหมด
คือเราชอบอันเนี้ยเราอยากลองคุณเชฟ
ครับ
อันนี้เป็นยำทะเลนะคะ
เชิญเลย น้ำยำนี่คือตัวเดียวกันไหมครับอันเดียวกันอ๋ออันนี้
อันเดียวอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ จ้ะ
จานนี้อร่อยครับ รสชาตินะแต่จะมีสิ่งที่ให้ระวังก็คือเวลาที่เราทำเมนูต่างๆที่มันเป็นซีฟู้ดอะครับซีฟู้ดเป็นเมนูปราบเซียนคำว่าปราบเซียนในที่นี้ครับเขาจะสุกง่ายมากเวลาจังหวะเราต้องพอดีถ้าเกิดว่าเราเอาความร้อนไปให้เขามากเกินไปครับตัวน้องอะเขาจะแข็งแล้วเขาก็จะไม่นิ่มจะไม่ได้
ได้ ค่ะ ค่ะ
perfect cook อะไรอย่างเงี้ยครับในเมื่อจานนี้เต็มไปด้วยของทะเลหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูดีๆว่าแต่ละอย่างเนี้ยจะต้องลงเท่าไหร่เวลาของวัตถุดิบแต่ละชนิดก็จะไม่เท่ากันแต่ว่ารสชาตินี้อร่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อร่อย โชว์ดีกว่า
จ้ะ
โชว์ครับโชว์ครับ
โชว์ดีกว่ามาเตรียมอะไรมาครับวันนี้สำหรับเมนู
เป็นยำไข่ดองนะคะ
ยำไข่ดองทำ
ค่ะ
ครับ
ง่ายๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะกะละมังยำอยู่ไหนนะ
นี่กำลังยำ
กะละมังยำ
นี่เขามีร่องรอยประสบการณ์นะมันต้องแบบบุบๆหน่อยๆจริง
<laughs>
<laughs> ก็เวลายำเสร็จแล้วก็อย่างนี้ไงใช่ไหม
ใช่มันต้องมี
อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำตาลเคี่ยวนะคะน้ำตาล
ครับ
จะเป็นคาราเมล
น้ำตาลนี่คือก็เคี่ยวเอง
ใช่ค่ะจะเป็นสีแบบนี้เลยเป็นคาราเมลใช่ค่ะ
อันนี้คือน้ำตาลล้วนเลยใช่ไหมครับ แต่คุณผู้ชมดูนะฮะว่าถ้าไปร้านนี้ คุณหิวมากๆแสบไส้ขนาดไหนคุณก็ได้อาหารที่เร็วมากเพราะจานนี้ทำไม่ถึง1 นาที
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเองเมื่อกี้เหมือนเสกมนต์
ไม่คุยแล้ว
นะฮะชิมเลยใช่ไหม
ชิมเลย
ได้ค่ะ
ชิมเลยชิมเลย มันต้องแบบคำเดียวคำเดียวจบ อร่อยไม่ไหวอร่อยมาก
เราชอบความหนึบอะของไข่อะ
เนาะ แล้วอย่าไปคิดนะว่ามันเป็นไข่ดองแล้วมันจะมีความเค็มแล้วมาเจอปลาร้าอีกจะเค็มมาก
มันไม่ขนาดนั้น
อืม
แล้วมันอร่อยมันลงตัวมันไม่เค็มโดดมันไม่หวานโดด
อืม
สมมุติทุกอย่างมี10คะแนนเขาให้ความหวานความเค็มได้อยู่ในสัดส่วนที่ลงตัวมากเลยครับ
อืม
ต่อไปจะเป็นลาบแซลมอนนะคะ
ครับ
ลาบแซลมอนเป็นเมนูที่เพิ่ง
ใช่ค่ะน้องเพิ่ง
ที่กำลังจะมีในอีกไม่กี่วินาทีนี้
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าไปตอนนี้คือไม่มีแต่หลังจากเทปนี้ on air จะมีละ
จะมีแล้วลาบแซลมอน
ครับ
ลาบแซลมอนครับ
เดี๋ยวลองชิมเราลองชิมโดยวิธี traditional ของเขาไหม
ค่ะ
นี่อันนี้ไงนะที่แกะแล้วที่แกะแล้ว
เราจะต้องมี ที่แกะแล้ว
อ๋อได้ค่ะ
ได้
ที่แกะแล้วอยู่
อยู่ไหนอะ
นี่ค่ะ
อ๋อ
ซองนั้นยังเหลืออยู่
โอเคครับขออนุญาตนะครับเอาทำให้ผมก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
ครับน่าทานมากๆจะต้องเป็นแบบนี้จะต้องเป็นคำแบบนี้ไม่ต้องถ่ายให้เห็นจานนะครับ แบบน่ากินมากเลยอ่ะ
อยากทำเข้าไหมเข้ากันไหม
มันเข้ากับทุกตัวเลยยำไข่ดองจานนี้อ่ะแล้วก็จานนี้ ก็เป็นจานที่เบรกรสชาติได้ดี เท่ากับว่าเวลาไปร้านนี้ต้องสั่งยืนพื้นละ2อย่างนี้หลังจากนั้นอ่ะก็สั่งในเมนูเนื้อสัตว์ที่เราชอบรสชาติตัวน้ำซอสก็คล้ายๆกันนะฮะแต่ว่าถ้าจะให้ดีจะให้ฟินสั่งให้หมด <laughs> เดี๋ยวมันก็จะกินสลับกันลงตัวเองนะครับ
จริงดีดีมากเอาสรุปรวมหน่อยเชฟทั้งหมดทั้งมวลที่ได้
ใช่
ชิมไปในวันนี้
ครับ ครับ
จากการขอชิม
ครับ
แดกป่ะล่ะ
แดกป่ะล่ะ
ตกลงแดกไหมล่ะ
<laughs> เราคิดว่าอาหารนะครับอาหารเขารสชาติกลมกล่อมนะครับในแต่ละอย่างเขามีการ balance แต่ละรสชาติได้ดีมันลงตัวมันเป็นรสกลมอยู่ละ
อือหือ ครับ
แต่ถ้าจะมีอะไรให้เสริมครับอันนี้แนะนำเลยนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าไปที่ร้านแดกป่ะล่ะเนี่ยฮะเวลาสั่งอาหารไปแล้วเนี่ยอย่าลืมเอาของทอดมาตัดความเผ็ด
อืม
และความเค็มของอาหารด้วยใช่ไม่งั้นจะแสบท้องมากเพราะว่าการที่เป็นของทอดอะครับหนึ่งในนั้นจะมีส่วนผสมของแป้งอยู่ในนั้นเนาะเวลาเราเคี้ยวแป้งแล้วเวลาไปอยู่ในกระเพาะเราครับแป้งจะช่วยดูดซึม
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแสบท้องนะ อืม
พวกความเผ็ดต่างๆหรือรสชาติอะไรที่มันโดดไม่ให้เราแสบกระเพาะไปซึ่งตรงเนี้ย
นั่นก็คือ เป็นทริคที่ไม่ได้แนะนำร้านแต่แนะนำ
คุณลูกค้าที่ว่าไปเสร็จเนี่ยต้องสั่งนะต้องสั่งของทอดมากินด้วยกันด้วยจะได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ
ฮะ แต่เรายืนยันนะว่ามันไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดจนเกินไปอ่ะ
ครับ ไม่ได้เผ็ด
สั่งได้
ไม่ได้
จนเกินไปครับ
นะคะ
เนาะ
สั่งได้ว่าเผ็ดน้อยเผ็ดมากใช่ค่ะ
หรือถ้าใครที่ไม่ทานเผ็ดสามารถสั่งได้นะครับเพราะว่าเขาทำสด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ทุกๆจานนะครับ
เป็นยังไงบ้างมาร่วมรายการกับเราคุณตาต้ากับร้าน
ครับ
ดีใจมากค่ะ
แดกป่ะล่ะ <laughs> ได้รับคำแนะนำจากเชฟ
<laughs> ดีใจค่ะ
และคำชมมากมาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ ยินดีครับ
สุดท้ายให้ฝากร้านกันหน่อยครับช่อง
ครับ
ค่ะ
ทางร้านตั้งอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมงอะไรยังไงจัดเต็มได้เลย
ค่ะ ค่ะร้าน แดกป่ะล่ะนะคะอยู่ที่ตลาดบุญเจริญเมืองทองธานีนะคะ Facebook ก็ปัทธิตาอมราถาวรกุลนะคะเพจก็จะเป็นแดกป่ะล่ะนะคะหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 0986624645 ค่ะ
ครับ
แล้วก็ฝาก TikTok ค่ะ
ถ้าการฝาก TikTok ถ้าจะมีต้องพูดคำว่าแดกป่ะล่ะผมขอ feeling ด้วย feeling <laughs> เริ่มครับ
นะคะ แดกป่ะล่ะ
<laughs>
จริงๆชื่อร้านอาจจะโหดนะคะแต่แม่ค้าไม่โหดนะคะแม่ค้า
แม่ค้าน่า
แม่ค้าน่า
ใจดี
รัก
รักครับ
นะคะก็
ตกลง TikTok ชื่ออะไรอ่ะ
ผม
TikTok ก็จะเป็น TATAR 2528 นะคะ
ไปตาม
อ๋อตา
ตาต้า
กันได้นะฮะจะเห็น
ตา
ค่ะ
แม่ค้าเต้นอยู่ในนั้นด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs> วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะคุณตาต้าจากร้านแดก
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ป่ะล่ะนะครับขอบพระคุณครับและหลังจากที่เรานะครับได้ชิมทุกเมนูของร้านแดกป่ะล่ะไปแล้วนะครับบอกได้คำเดียวว่าครัวสามสี
ครับ
EP นี้
เชฟการันตีร้านนี้อร่อยครับ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ